วันนี้เบ๊ดตี้จะมาทำ Ulthera
วันนี้คุณเบ๊ดกังวลปัญหาตรงไหนบ้างเอ่ย
เนื้อมันยืดค่ะหมอ
อ๋อมันเริ่มแล้วใช่ไหม <laughs>
มัน <laughs> เริ่มมาแล้วอันนี้ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยแบบไม่เจ็บเลยนี่กำลังดูอยู่ว่าเขาบอกเลยเหรอว่าแบบว่าโซนนี้กี่ช็อตอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับช่วยในการแบบว่า plan
ไม่ต้องมายิงมั่วซั่ว
ได้ง่ายขึ้น ใช่ครับ
เขาว่าบอกไว้หมด
ใช่ใช่
สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ Stadium One วันนี้เบ๊ดตี้จะมาทำ Ulthera ที่นี่ค่ะ Reva Clinic เพราะว่าเขาเปิดห้องใหม่เป็นแบบว่าหรูหราหมาเห่าก็เลยอยากจะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะจึ้งแค่ไหนแล้วจะเจ็บมากไหมเพราะฉันเป็นคนที่ขี้เจ็บมาก ไปดูกัน เธอมันเวอร์มาก พวกเธอดูสิมันฉันนั่งอยู่ในแบบว่าเครื่องบิน First Class มีทีวีให้ฉันดู มี Netflix ให้ฉันดูระหว่างที่ฉันแปะยาชา คือทำไมการที่เราแบบจะทำ Ulthera มันต้องแบบว่าโอเอขนาดนี้เลยเหรอ มันมันเจ็บมากหรือว่ามันยังไงเขาถึงต้องแบบว่าทำให้เราแบบว่า comfy ก่อนเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าฉันจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างง่ายดายหรือทรมานเล็กน้อย
สวัสดีครับคุณเบสวันนี้คุณเบ๊ดกังวลปัญหาตรงไหนบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะ เนื้อมันยืดค่ะหมอ
อ๋อมันเริ่มแล้วใช่ไหม
มัน <laughs> เริ่มมาแล้ว
<laughs> ของคุณเบ๊ดเนี่ยก็ถึงรอบทำตัว Ulthera แล้วนะครับผมเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยเราทำตัว
ค่ะ
Oligio กันไปนะครับประมาณหกเดือนเนาะรอบนี้ก็มาทำเปลี่ยนกลุ่มพลังงานบ้างนะครับเป็นกลุ่มอัลตราซาวน์นะครับเพื่อยกกระชับผิวเนาะแก้ปัญหาช่วงความหย่อนคล้อยตรงนี้ครับของคุณเบ๊ดได้
ค่ะ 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 อืม แล้วอย่างตัวที่เบ๊ดเคยทำก็คือ Ultraformer เนาะกับ Oligio อะค่ะ
ครับ
มันต่างกับตัวนี้มากไหมคะ
ครับก็ทั้งสองตัวนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มเครื่องยกกระชับที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงทั้งคู่นะครับแต่ว่าชนิดของพลังงานก็จะต่างกันนะครับ
ค่ะ
Ultraformer เนี่ยก็จะเป็นคลื่นเสียงอัลตราซาวด์
อืม
ตัว Oligio เนี่ยเป็นคลื่น Monopolar อาร์ เอฟ ก็จะช่วยยกกระชับเนี่ยคนละชั้นผิวจะเด่นคนละชั้นผิวแต่ว่าตัว Ulthera เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับตัว
อืม
Ultraformer นะครับเป็นคลื่นเสียงอัลตราซาวด์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าข้อดีคือเขาจะมีหน้าจอแสดงผล
อ๋อ
ทำให้ยิงแล้วแม่นยำกว่าใช่
เข้าใจ อ่า ก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าตัวหนึ่งมีหน้าจออีกตัวหนึ่งไม่มีหน้าจอ
ใช่แล้วใช่ครับ
อ่า แล้วอย่างแบบเรื่องความเจ็บอะคะระหว่าง Ultraformer กับตัวนี้
ตัว Ulthera เนี่ยเราใช้โปรแกรม เอส พี ที นะครับ C Plan Teeth ก็คือตัวหัวเนี่ยมันก็จะสแกนเห็นชั้นผิวก่อนได้ แล้วก็เราก็จะ
ค่ะ
plan การรักษาแล้วค่อยทำการรักษาทำให้ใช้จำนวนช็อตไม่เยอะนะครับความเจ็บเนี่ยก็จะไม่เยอะของคุณเบ๊ดถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จครึ่งหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลครึ่งหน้ากันได้เลย
อืม มันจะซึบเลยเหรอหมอ
มันจะคึบขึ้น
โอเคได้ค่ะ เรื่องนี้เขาบอกว่ามันสนุกมากฉันยังไม่ได้มีเวลานั่งดูเลย ฉันก็เลยใช้เวลานี้แหละ เริ่มเลิศอยู่นะเขาบอกว่าแบบภาพสวยมาก
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ทายาชา ต้องทายาชาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ แล้วก็พร้อม take off แล้ว
อันนี้ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยแบบไม่เจ็บเลย นี่กำลังดูอยู่ว่าเขาบอกเลยเหรอว่าแบบว่าโซนนี้กี่ช็อตอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับช่วยในการแบบว่า plan ได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องมายิงมั่วซั่ว
ใช่ครับ
เขาว่าบอกไว้หมด
ใช่ใช่ ก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วครึ่งหน้านะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ดูกระจกได้เลย นี่จะเห็นว่าข้างในยกขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นผืลลัพธ์หลังทำประมาณสัก
ยก อ ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นผลเต็มที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับจะเห็นว่ากรอบหน้าเริ่มยกกระชับมากขึ้นนะครับเทียบกับข้างนี้เนาะ
อือหือ ค่ะ
หางตาหางคิ้วเริ่มเปิดขึ้นแล้วความเจ็บเป็นยังไงบ้างครับโดยรวม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่เดี๋ยวเราไปทำอีกข้างหนึ่งกันต่อเลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อย
อันนี้นะครับก็จะเป็นใบ certificate นะครับของบริษัท
ค่ะ
Mercy Aesthetic นะครับเป็นผู้นำเข้าตัวเครื่อง Ulthera นะครับอย่างถูกต้องเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับก็วันนี้คุณเบสได้ทำตัวเครื่อง Ulthera ที่เป็นเครื่องแท้นะครับก็จะต้องได้ใบ certificate กลับบ้านไปด้วย
ข้อปฏิบัติหลังจากนี้ไปกินเหล้าได้ไหมหมอ คืนนี้ได้เลย
ก็ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เป็นแบบข้อห้ามโดยตรงขนาดนั้นใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ข้อห้ามมีอะไรบ้างคะ
ก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกยาแก้อักเสบรุนแรงนะครับยาแก้ปวดไอบูโพรเฟนไดโคลฟีแนคนะครับยาพอนสแตนพวกนี้ก็หลีกเลี่ยงก่อนสักเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนี้กินวิตามินซีกิน
อืม ค่ะ
zinc กินโปรตีนเสริมคอลลาเจนเสริมนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังสร้างเส้นใยคอลลาเจนนะครับคุณเบส
อืม ค่ะ แล้วปกติเขาบวมกันไหมอะหมอ
อืม ก็มีบวมได้บ้างนะครับบางคนช่วง สามสี่ วันแรกอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องตกใจครับ
อ๋อโอเค
ถ้าปวดระบมอะไรเงี้ยกินยาแก้ปวดได้อย่างมากคือตัวยาพารา
พาราอ๋อพาราก็คือกิน่ได้แค่แบบไม่แรง
ใช กินได้ปกติ ใช่ครับตัวบวมกินได้หมดเลย
โอเคได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณนะครับคุณเบส
เป็นไงบ้างคะรีวิวหลังทำหน่อยค่ะพี่
ไม่เจ็บ ใครที่บอกว่าเจ็บคือไม่เจ็บ คำเดียวคือไม่เจ็บ หน้าฉันก็คือยกเลย แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าหนึ่งเดือนก็คือผิวก็จะดีปึ้งๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
น่าจะใสกว่านี้ เด้งกว่านี้อีกเหรอหมอ
ใช่ครับผลลัพธ์นะครับตอนนี้ก็คือจะเห็นผลลัพธ์ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากนี้ครับคุณเบสเนี่ยจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องคุณภาพผิวที่กระชับขึ้นนะครับแล้วก็ผิวที่ดีขึ้นหน้าใสขึ้นแล้วก็ความยกกระชับเนี่ยจะเห็นผลเต็มที่ที่ประมาณสามเดือนอืม
ก็คือน่าจะซึบเลยสามเดือน
ใช่จะยกขึ้นกว่านี้อีกอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งใช่ครับ
แล้วอยู่ได้หนึ่งปี มันกูดนะหมอ
เออมันกูดเนาะ <laughs> โอเคครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Two weeks later.
วันนี้นะคะเบสก็จะมาอัปเดตว่าหลังจากที่เบสทำ Ulthera ไปแล้ว สอง อาทิตย์ เห็นผลอะไรเกิดขึ้นในหน้าเบสบ้าง อย่างแรกเลยนั่นก็คือกรอบหน้าที่เบสรู้สึกเลยว่ามันชัดขึ้นอย่างที่สองนั่นก็คือผิวหนังของเบสนะคะ มันก็ได้ตึงและกระชับมากขึ้นนี่สามนะคะ หน้าเบนค่ะ มันยกค่ะ ทั้งตรงคิ้วตรงหน้าเนี่ยมันก็จะยกมากอย่างนี้ ทีนี้เบนก็อยากจะมาอัปเดตหน่อยว่าหลังจากที่เบนทำ Ulthera มาแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่เบนรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเครื่องอื่นๆที่เบนเคยทำคือ หนึ่ง คนพูดเสมอว่า Ulthera เจ็บมาก แต่พอไปทำแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่เจ็บ เพราะว่าพอเขาอะสแกนหน้าเบสใช่ไหม แล้วคุณหมออะเขาก็เลยรับรู้ได้ว่าผิวหน้าเบสเนี่ยมันบางใช่ไหม ปกติเขาบอกว่ามาตรฐานมันอยู่ที่ สี่จุดห้า มิล แต่หน้าเบสเนี่ยมันอยู่ที่แค่ สาม มิล เพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยที่เบสเคยยิงมา จากการที่มันไม่ได้สแกนอะเบสก็เลยเจ็บมากกว่าครั้งนี้เยอะมากๆ ครั้งนี้เบสพูดได้เลยว่าเบสไม่เจ็บเลย แล้วคุณหมอก็พูดไปว่ามันจะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นในหนึ่งเดือน แต่นี่ผ่านมาแค่สองอาทิตย์เบสก็เห็นผลชัดเจนได้ขนาดนี้แล้วเบสก็จะรอเลยว่าหนึ่งเดือนและสามเดือนที่เขาบอกว่าผลมันจะแบบว่าชัดเจนสุดๆจะเป็นยังไง แต่ถ้าให้เลือกทำอีกครั้งต่อไปเบสก็ต้องเลือกทำ Ulthera แน่นอน และสำหรับใครที่สนใจว่าจะทำ Ulthera ที่ไหนดี แน่นอนอยู่แล้วฉันก็ต้องแนะนำที่ Reva Clinic เพราะว่าการดูแลเอาใจใส่ของทั้งคุณหมอและพยาบาล คือฉันบอกได้เลยว่าเจ้าของคลินิกต้องเป็นคนขี้เหงา เขาถึงเอาเวลามานั่งใส่ใจรายละเอียด ให้เราได้มี Netflix ได้นั่งดู ให้เราได้มีเลาส์เหมือนอยู่ในเครื่องบินใดๆอย่างเงี้ย คือมันหาที่อื่นไม่ได้ไงคุณ คุณก็ต้องเลือกที่ Reva Clinic แล้วเขาอ่ะก็จะมีโปรโมชั่นปังๆอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา กิจกรรมใดๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอัปเดตนะคะ แล้วก็ทักไปเลยค่ะ ที่ Reva Clinic เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อ แล้วก็ติดต่อไปเลย บอกว่ามาจาก BettyStory ด้วยนะจ๊ะ ทำบุญสวยชาติหน้า แต่ทำหน้าสวยชาตินี้ โอเคนะเธอ บ๊ายบาย
นี่ก็คือราคาค่าทำ Ulthera ที่ Reva Clinic นะคะ และสำหรับแฟนๆ BettyStory หมอแบงค์บอกว่าให้แคปคลิปนี้มาเลย มารับของแถมเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง ก็คือแถมกันไปเลยแบบจุกๆ จาก หนึ่ง เป็น สอง จาก สอง เป็น สาม จาก สาม เป็น สี่ เอ้า พอยัง อยากสวยก็รีบไปเถอะ
สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง BettyStory ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง BettyStory ก็สามารถกดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย